สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ครับพี่น้องครับผมนำเอาตัวเลขของพระอาจารย์นะครับผมให้โชคและก็ของอ่าเลขเด็ดของปู่ชีปะขาวและก็พระนาไฮนะครับ มาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับผมครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิเขียนให้เนาะครับเนาะอันนี้เป็นตัวเลขของพระอาจารย์ที่เพิ่นให้มาเนาะครับผมพี่น้องครับผมสิเขียนให้นะครับสำหรับเลขพระอาจารย์เนาะครับเนาะเพิ่นให้มาก็มีเลขชุดสามตัวและก็สองตัวนะครับผมพี่น้องครับอันนี้เป็นเลขพระอาจารย์อยู่ทางจังหวัดอุดรธานีนะครับที่เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะงวดที่แล้วก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับแต่ว่าผมบ่ได้มีโอกาสได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับงวดนี้ก็เลยสิมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับผมสิเขียนให้เนาะครับเนาะเดี๋ยวรอพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมก่อนนะครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวรอคนเข้ามาเบิ่งก่อนนะครับผมพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมพี่น้องครับมีทั้งเลขสองตัวและก็สามตัวเด้อครับเด้อก็บ่ถือว่าหลายตัวนะครับผมพี่น้องครับฝากพี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมพี่น้องครับอ่ารอคนเข้ามาเบิ่งหลายๆนะครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีคุณอ่าสายลาบร้อยนะครับผมประจำวันที่หนึ่งนะครับเด้อประจำวันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งทับสิบนะครับผมห่างหายไปนานครับสำหรับการทำคลิปนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวสิกลับมาทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับผมพี่น้องครับภาพเสียงชัดบ่น้อครับพี่น้องครับอ่ารายงานการรับชมมาแหน่เด้อครับเด้อภาพเสียงชัดไหมครับคุณสายลาบร้อยครับผมสวัสดีนะครับพระอาจารย์ให้โชคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ อันนี้เลขเป็นเลขของพระอาจารย์นะครับเด้อเพิ่นให้มาเพิ่นอยากสร้างอยากแปลงวัดนะครับผมพี่น้องครับถ้าผู้ใดได้โชคได้ลาภนำเพิ่นก็อ่าร่วมทำบุญได้นะครับผมถ้าบ่ถ้าบ่ได้โชคก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะถ้าได้โชคก็สาธุนำเพิ่นนะครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีเจ็ดท่านนะครับผมสวัสดีครับภาพเสียงชัดอยู่เนาะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเขียนให้เบิ่งเนาะครับเนาะคอยเขียนไปทีละนิดละหน่อยนะครับผมพี่น้อง อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สำหรับเลขพระอาจารย์เนาะครับเนาะที่เพิ่นให้มานะครับผมพี่น้อง ประจำวันที่หนึ่งนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมเลขสามตัวนะครับ เพิ่นให้มาตัวนี้นะครับเด้อพี่น้องครับ เลขสามตัวครับผม หมึกแดงผมหมดนะครับ ผมจะเอาปากกาสีน้ำเงินเขียนนะครับผมพี่น้อง เลขเพิ่นให้มาครับ เลขชุดสามตัวครับผมพี่น้อง เดี๋ยวขั้นไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับผม ชุดสามตัวครับพี่น้อง เพิ่นให้มานะครับ เลข ห้า หนึ่งหก ห้าหนึ่งหกนะครับเด้อพี่น้องครับ ห้าหนึ่งหกห้าแปดเก้านะครับผมพี่น้องครับ แล้วก็เลขนะครับผมเจ็ด เจ็ด เจ็ดสามหนึ่งครับพี่น้องครับ เลขพระอาจารย์ให้มานะครับผมพี่น้องครับ ชุดตัวเลขบ่หลายนะครับผมตินะครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามครับ ผู้ใดรับชมอยู่ก็คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผมพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ ภาพเสียงชัดดีอยู่เนาะครับเนาะ สวัสดีสิบสองท่านนะครับผม เลขชุดสามตัวก็สิมีประมาณนี้นะครับผมมีเลข ห้าหนึ่งหกนะครับผมพี่น้องครับ สามารถตัดตัดได้เด้อครับเด้อพี่น้องครับ ห้าแปดเก้าครับพี่น้องครับ แล้วก็ เจ็ดสามหนึ่งนะครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมตอนนี้นะครับ สิบเอ็ด ท่านนะครับเนาะ นี่เป็นเลขพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์ให้โชคนะครับผม เลขของปู่ชีปะขาวแล้วก็ปู่พระนาไฮนะครับผมอยู่ทางจังหวัดอุดรธานีนะครับผมพี่น้องครับ พระอาจารย์เพิ่นจะส่งมาให้ทุกงวดนะครับผมพี่น้องครับ บางงวดผมก็บ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่ว่าสำหรับงวดที่แล้วนะครับ เพิ่นให้มาก็ถือว่าถูกนะครับผม ห้าสามสามห้านะครับผมพี่น้องครับ แต่ผมบ่ได้บ่ได้ซื้อนะครับผมพี่น้องครับ ก็เสียดายอยู่นะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขชุดสองตัวกันนะครับ ว่ามีตัวใดแน่เนาะครับเนาะ ตัวเลขชุดสองตัวเฮากะสิ ตัวเลขกะสิมาจากเลขสามตัวนี่แหละครับพี่น้องแค่เฮาเฮาตัดตัดเลนนะครับผมพี่น้องครับ ตัวเลขสามตัวนะครับก็สิมีเลขนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมสามหนึ่งนะครับผมพี่น้องครับ ตัวเลขอาจจะบ่สวยนะครับพี่น้องพี่น้องครับ หนึ่งห้านะครับผมสามหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหกครับพี่น้องครับ หนึ่งหกครับ แล้วก็ห้าหกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมพี่น้องกะขอให้พี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมพี่น้องครับ แค่นำมาเป็นแนวทางให้พี่น้อง ผู้ที่ชื่นชอบในการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมพี่น้องครับบ่ได้สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับผม นี่ก็ห้าหกแล้วก็นะครับผม แปดเก้านะครับผมพี่น้องครับ แปดเก้าเก้าแปดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยไปกลับนะครับผมพี่น้อง แล้วก็อีกสองชุดนะครับสองชุดเลขสองตัวคือกันนะครับผมพี่น้องครับ แปดเก้าแล้วก็หก หก หกเจ็ดนะครับผมพี่น้องครับ เจ็ด หนึ่งเก้าเด้อครับเด้อ นี่นะครับผมพี่น้องครับ พระให้โชคนะครับผมเลขที่ให้เพิ่นก็มีห้าหนึ่งหกนะครับผมพี่น้องครับ ห้าแปดเก้านะครับเด้อ และก็ เจ็ดสามหนึ่งนะครับผมพี่น้องครับ เลขสองตัวก็สิมีเลขสามหนึ่ง หนึ่งห้านะครับ หนึ่งหก ห้าหก แปดเก้า หนึ่งเก้านะครับผมสามหนึ่งครับ หนึ่งห้า หนึ่งหก ห้าหกแปดเก้าหกเจ็ดหนึ่งเก้านะครับผมสำหรับ เลขพระอาจารย์นะครับพระให้โชคนะครับผม เลขปู่พระนาไฮเลขปู่ชีปะขาวนะครับผมพี่น้องครับ ผู้ใดพี่น้องผู้ใดอ่า อันนี้เป็น อันนี้เป็นพื้นที่โฆษณานะครับผม ผู้ใด อ่า ชื่นชอบ ผู้ใดมักก็สามารถเอาไปนำไป ไป อ่า ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับผมพี่น้องครับ สนับสนุนรัฐ อ่า สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม อันนี้เป็น อ่า ไลน์ ติดต่อนะครับผม เลขเก้านะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม นี่แหละครับผมพี่น้องครับ อ่า เลขพระอาจารย์นะครับผม ปู่พระนาไฮ ปู่ชีปะขาวนะครับ ทางอุดรธานีนะครับผม ผู้ใด อ่า ชื่นชอบก็สามารถนำไปเสี่ยงได้นะครับผมพี่น้องครับ แคปหน้าจอไว้ได้นะครับผมพี่น้องครับ สำหรับเลขพระอาจารย์เนาะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ได้นะครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับผม เจ็ด เดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับพี่น้องพี่น้องครับ อีกบ่กี่มื้อนะครับผม อีกประมาณ สามสี่ มื้อ เลขก็จะออกนะครับผมพี่น้องครับ สามารถนำไป อ่า จับจ่ายได้นะครับผมพี่น้องครับ คลิปนี้ก็นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ผู้ใดมาทีหลังก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับผมพี่น้องครับ เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมพี่น้องครับ พระให้โชคนะครับผมเพิ่นให้ เพิ่นว่าเพิ่นจะให้ประมาณสิบงวดนะครับ งวด งวดนี้ก็สิบงวดประมาณงวดที่สี่แหละครับผมพี่น้อง งวดที่สี่แล้วมั้งงวดนี้นะครับผม ถ้าจำบ่ผิดนะครับ เพิ่นก็ให้ถูกมาประมาณ สามงวดบ่ครับ ให้ถูกประมาณสามงวด หลุดไปงวดหนึ่งนะครับผมพี่น้องครับ โอเคนะครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคน โชคดีมีความสุขสุขุทุกคนนะครับเด้อให้โชคโชคมั่นหมานทุกคนครับพี่น้องครับคลิปนี้บ่าวทอปก็ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับผมขอให้พี่น้องทุกคน มีแต่ความโชคดีความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีครับผมพี่น้องครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ